โอเคมาวันนี้เราก็จะมาเล่น FREE FIRE นะครับสุ่มทีมนะครับเหมือนเดิม ตามสไตล์เรา วันนี้เราจะอยาก จะมาเล่น snipe นะครับ snipe คู่อย่างเงี้ย เดี๋ยวไปโชว์เทพให้ดูก่อนอื่นครับเราลงมาฟาร์มที่บ้าน L กันก่อนครับ ดูดิจะมี snipe ให้เราไหม คิดว่าน่าจะเจอไม่ตึงเท่าไหร่เพราะว่า ID เราเพิ่งสร้างครับว่าจะมาสร้างเป็น ID คอนเทนต์ประจำช่องของเรานะครับ เป็น ID สุ่มทีม อ้าวได้ไง snipe อ้าวได้นะครับอ้าว ต้องอย่างงี้สิ เหลืออีกหนึ่งกระบอกครับหรือว่าเราจะเล่นกระบอกเดียวเอาต้อง เราดูไปก่อนครับ ไปฟาร์มไปเรื่อยๆครับ เฮ้ยเงียบเก็บเลยว่ะบีมา ไปไหนหมดอีกนอนหลับหมดแล้วป่ะ อุ้ยดูเกียวครับมีท่าทางใหม่ด้วย มันยังไม่เคยใช้เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวรอดูก่อน เดี๋ยวใช้ให้ดูเดี๋ยวใช้ให้ดู รู้สึกว่ามันจะยังไงไม่รู้อะท่าวิ่งแปลกๆถือเคียวอ่ะไม่ได้ถือนานมาก เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวใช้ให้ดู ก่อนอื่นเราต้องหาสไนอีกกระบอกหนึ่งก่อน ไปครับป่าไปเรื่อยๆดูจะเจอคนไหมเนี่ยทำไมมันเงียบกริบจังอ่ะ วิ่งมา2 ชั่วโมงไม่เจอคน ว่าน่าจะไหลไปหอนาฬิกาต่อครับบีมาไม่เงียบกับจิบเลย โอเคได้เกาะ3ครับ ผมรู้สึกไม่ไหวกับไอ้เขียวนี่แหละ ไม่เอาแหละ ไปทิ้งไปทิ้งไป เว้ยระเบิด skill ระเบิดเวลาหรือว่า skill ใบของเรานั่นเองแล้วเพื่อนขี่รถ โคตรดัง เฮ้ยเฮ้ยเจอตู้เจอตู้ ปล่อยมันไปก่อนไปเราไปดัก ผมว่ามันน่าเห็นเรานะ มาเปิดกล่องแน่เลยเข้ามาเนี่ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง มันไม่เห็นเรามันไม่เห็นเราเอาไม่เห็นอ้าวอย่างนี้ก็โดนที่ไอ้นุ่ม แต่งตัวตึงอีกนะ นี่1 4เรียบร้อย หน้าล็อบบี้ ไปครับ โอ้ยลั่น skill โดน เอา skill โดนดีกว่าป่ะเพื่อได้ หาตัวไปครับ ไปดูข้างบนดิจะมีใครไหมเหมือนหนีสงครามมาหรือเปล่าตัวนี้ ไม่มี เพื่อนก่อนเลย อ้าวดาวอีกหนึ่งอะไรเนี่ย พี่ เหมือนจะมีตัวนะไม่หอนาฬิกาไม่มีเลย นี่ไง โอ้ย3 1ไป1ไม่ไหว ถอยก่อนถอยก่อน ติดถลัดลำกล้องชิบหายเลย โอ้ยโอ้ยสับไม่ออกอ้าวชิบหายละเอา เย้ยไปวอไปก่อน มาเพื่อนเรามาช่วยแล้ว เอาเราไม่ได้คิวแล้วเราเพื่อนได้อะไรวะ เฮ้ยเลยเรายิงไม่ใช่หรอเพื่อน ติดโทเนียบอกทำไมไม่เป็นไรครับเอาไปเลยเพื่อนอุ้ยเพื่อนเราอีกแล้วนี่แน่ โอ้ยยะไกลเอ้ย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 ไอ้บอหมด เดี๋ยวเอ้ย งอคอไก่เนี่ยอีหนูมานี่ ดาขาดดาขาดกระทะไม่ได้ช่วยเลยเอ้ยนี่ไงเอ้ยไอ้วอไม่มี ตายแล้วกระสุนก็จะไม่มีแล้วเอา ไอ้วอหมดเพื่อน มานี่ดิ มานี่แม่งเลยลูกไอ้เหี้ย เดี๋ยวเพื่อนใจเย็น ยิงแม่งไปเลยเนี่ย จังหวะนี้แหละปาดซ้ายเพื่อวางผลตั้งโอ้ยขวานี่ว่า พูดผิดตอรี่เล็กน้อย โอ้ยเพื่อนแตกหมดแล้วไปชุบเพื่อนก่อนเลย ไปสอง มันขึ้นสูงไปเลยแล้วกัน กระสุนก็เหลือ17 เม็ดไม่น่าพอว่ะ เอ้ย นี่คือวาสนาสองกระบอกกระบอกเดียว กระบอกเดียวแล้วกันแต่กระสุนไม่มีอะดิ มันไม่ได้วอร์มด้วยแหละ มันยิงติดติดขัดขัดมีไหมกระสุนลูกซอง ไม่มี17 นัดนี่ไม่น่าพอจนจบเกมแล้วเนี่ย ชุบวงดีกว่า ไม่ได้คิดไม่ต้องใช้ เอ้า วงติดกูดาวนี่หว่า ใช่ไหมไม่ชุบไม่ขึ้นอ่ะ ไอ้เส้นเหลืองๆขึ้นเนี่ยเอ้ยไอ้เส้นสี ฟ้าสีน้ำเงินนี่ขึ้นชุบไม่ได้ ไปเลยครับ เพื่อนเจอตูบ่นะ เอ้ยเพื่อนดาวเอาครับจังหวะนี้ จังหวะแล้วเพื่อน ถึงไหมเนี่ย โอ้ย ยิงช้าวิ่งช้าเพื่อน เฮ้ยเพื่อนเก็บไปหนึ่ง เก็บไปอีกหนึ่งอุ้ย เพื่อนเราตึงอ่ะ ไปชุบเพื่อนเอ้ยเก็บไปอีกหนึ่งโว้ย โอ้ย ไม่ชุบแล้วว่าจะไปชุบไม่คือไม่น่ามีเหรียญพอมา เดี๋ยวไปรับเพื่อนก่อน เดี๋ยวไปเลยนายเราไปชุบเราดูหลังให้ อยู่ใส มายิงอีกหนึ่ง อุ้ย มันไม่คือว่ะ ติดขัด โอ้ยไอ้วอลดีเลยไป 0.5 โอ้ยสองตัวว่ะ ข้างหน้าสองตัว ยังไงเพื่อนหลังโคนหัวก่อนเลยมันเยอะจัด โอ้ยวอลไปก่อนโอ้ยไอ้วอลดีเลยอีกโอ้ยโอ้ยตายตายติดสโลน้ำแข็งอีกโอ้ยไอตัวละครใหม่ ไลล่าไลล่า มาแล้วมาแล้วโดนแน่อีหนูปิดมาปาสายบางผลโป๊ะโป๊ะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เย้ยเกือบแตกไป reload แม็กกลางการให้เขายิงยิงอีกหนึ่งเอาปักไอ้วอลไปทันวะเอ้ย ช่วยเพื่อนก่อน เพื่อนกำลังโดนเพื่อนไอ้วอลดิเพื่อนลูกพี่โอ้ลูกพี่โอ้สวยสวยลูกพี่สวย กระสุนเราหมดว่ะเอาอันนี้ไปกินนี่ ตัวไหนเราไม่คือว่ะ ไม่ได้ฟอร์มมาไม่ได้ฟอร์มนิ้วมาเมื่อกี้กระสุนไม่มีอีกโอ้ แบบนี้น่าจะมีนะ มีไหมมีอยู่โอ้แต่กระเป๋าเต็มว่ะ เยอะจัดเลยทิ้งไปก่อนไปได้แล้ว60 เม็ด จะพออยู่อีก1 เม็ดโอ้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 ยไอ้บวกกับไม่ติดไอ้วีน ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น เราพันลำก่อน อุ้ยเพื่อน หัวแตกดิเพื่อนยืนอย่างนั้นนะ มันอยู่ใส ข้างล่างหนึ่งแล้วอยู่ตัวนี้อยู่ไหนโอ้ยโอ้ยนึกว่าโดน อะไรอ่ะ โดนโดนเฮ้ยไม่โดนว่ะเฮ้ยสวยยิงบอลไปก่อน ปาดขวาผู้วางโผลโป๊ะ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  ยังไม่ดาวด้วยไอวิน เอ้ย เดี๋ยวจะดาว มันไม่มีสกิน โอ้เพื่อนดาวอีกหนึ่งดาวอีกหนึ่งเอาชิบหายแล้วเรา เอาอย่างไง ชุบได้ไหมเนี่ยเพื่อนน่าจะได้อยู่หลัง airdrop ยิงไปอีก1 เมตร โอ้ยมันอ๋อมันขัดลำวะ ขัดใจชิบหาย เพื่อนก่อน มันก็จะเล่นสมัยเหมือนกันนะเนี่ย ไปเพื่อน อยู่ไหนโอ้ยอยู่ต้นไม้ต้นหนึ่ง โอ้ยหันไม่ไปอีกนะโจโอ้ยอีกเม็ดหนึ่งอีกเม็ดหนึ่งมันขัดลำกล้องอีกแล้ว ไอ้วอลปักไว้ก่อนปักไว้ก่อน ดูเนี่ย จากไหนไอ้วอลเหลือ3 เม็ดสุดท้ายตั้งไปก่อนเลย เหี้ยเตะแน่นอนเพื่อนดาวไปแล้ว ใจเย็นเพื่อนไอ้บอลไม่มีใจเย็นลูกพี่ มึงมาแน่กูวางกับข้าวถึงได้แม่งขาแข็งอีก จะไปไหนลูกพี่จะไปไหนนี่ เอาเล่น snipe เล่น snipe เราลูกพี่โดนแน่ละอีหนู อีหนูโดนพี่แน่อีหนูเรียบร้อยครับ แมวน้อยทำได้ บูย่า เป็นได้ เทพคือยังนี่แมวน้อยเรา แมวน้อยในตู้เย็นครับไอดีนี้คอนเทนต์แน่นอนรอดูได้เลยยาวๆนะครับไปแล้วโอเคเจอกันใหม่หนู ในมา8อีลิม แดงแดงอุ้ย สีเหลืองว่ะนึกว่าแดงแดง เออ3แล้วครับไปกางเกงมา1โอเคไปเจอกันใหม่ ไปละ